ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดโลกต่างตะลึงกับความก้าวหน้าครั้งสำคัญของประเทศไทยในด้านเทคโนโลยีทางทหาร ที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับทั้งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและประชาชนทั่วไป เนื่องจากประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยและมีประสิทธิภาพสูงด้วยฝีมือของวิศวกรและนักวิจัยไทยเอง โดยไม่มีการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศมากนัก แม้ประเทศไทยจะเป็นประเทศขนาดเล็กในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความสามารถในการสร้างนวัตกรรมทางทหารครั้งนี้ทำให้เกิดความตื่นตัวอย่างกว้างขวางทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและจับตามองการพัฒนาเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงอาวุธหรือระบบเก่าให้ดีขึ้น แต่เป็นการสร้างเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถแข่งขันกับอาวุธล้ำสมัยของประเทศมหาอำนาจได้ หนึ่งในความโดดเด่นของเทคโนโลยีที่ถูกเปิดเผยคือระบบป้องกันภัยทางอากาศอัจฉริยะ ที่สามารถตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามจากระยะไกลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบนี้ถูกพัฒนาด้วยซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงที่สามารถเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองตามสภาพการจริง ทำให้กองทัพไทยมีความสามารถในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามทั้งทางอากาศและทางไซเบอร์อย่างครอบคลุม นอกจากนี้ประเทศไทยยังเปิดตัวอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นเองหลายประเภท ตั้งแต่รถถังยุคใหม่ที่มีระบบป้องกันตัวเองอัจฉริยะ ไปจนถึงโดรนรบอัตโนมัติที่สามารถปฏิบัติภารกิจซับซ้อนได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมโดยตรง โดรนเหล่านี้สามารถบินด้วยความเร็วสูง บินต่อเนื่องได้นานหลายชั่วโมง และมีระบบตรวจจับเป้าหมายที่แม่นยำสูง ทำให้เพิ่มความสามารถในการลาดตระเวนและป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือการพัฒนาระบบการสื่อสารและเครือข่ายทางทหารที่ทันสมัย ระบบนี้สามารถเชื่อมต่อทุกหน่วยงานของกองทัพไทยเข้าด้วยกัน ทำให้การประสานงานระหว่างกองกำลังบก กองทัพอากาศ และกองทัพเรือมีประสิทธิภาพสูงสุด การแลกเปลี่ยนข้อมูลเรียลไทม์และการวิเคราะห์สถานการณ์ด้วย AI ทำให้การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้นักวิจัยไทยยังได้พัฒนาวัสดุใหม่ที่ใช้ในการสร้างอากาศยานและยานเกราะ วัสดุนี้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาก สามารถทนต่อการโจมตีด้วยอาวุธปืนใหญ่และขีปนาวุธได้เป็นอย่างดี การใช้วัสดุใหม่นี้ทำให้อากาศยานของไทยมีความคล่องตัวสูงขึ้นและสามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นโดยไม่ลดประสิทธิภาพในการบิน ในด้านเทคโนโลยีทางไซเบอร์ประเทศไทยก็ไม่แพ้ใครระบบการป้องกันไซเบอร์ที่พัฒนาขึ้นสามารถตรวจจับการโจมตีจากแฮกเกอร์ได้ทันทีและตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ทำให้ระบบข้อมูลและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การพัฒนานี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความมั่นคงด้านดิจิทัลของประเทศไทย ความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่เป็นผลจากการลงทุนอย่างต่อเนื่องในด้านวิจัยและพัฒนา ตลอดจนการสร้างบุคลากรคุณภาพสูงที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิศวกรรมอากาศยาน วิศวกรรมเครื่องกล และวิทยาการคอมพิวเตอร์นักวิจัยและวิศวกรไทยทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับสถาบันการศึกษาและศูนย์วิจัยภายในประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมีความทันสมัยและสามารถใช้งานได้จริง สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นในระดับโลกคือประเทศไทยสามารถพัฒนาระบบเหล่านี้ได้ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงมาก เมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการโครงการอย่างเป็นระบบทำให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันในด้านเทคโนโลยีทางทหารได้อย่างมีคุณภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธราคาแพงจากต่างประเทศ นอกจากนี้การพัฒนาทางทหารของไทยยังมีมิติทางเศรษฐกิจและสังคม การลงทุนในด้านเทคโนโลยีทางทหารทำให้เกิดการจ้างงานในหลายสาขา และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่การผลิตชิ้นส่วนอากาศยาน วัสดุขั้นสูงไปจนถึงซอฟต์แวร์และระบบ AI การพัฒนานี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น การเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารล่าสุดยังสร้างความประทับใจให้กับประชาชนไทยเอง หลายคนรู้สึกภูมิใจที่ประเทศสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่มีคุณภาพและมีความสามารถสูงได้ด้วยฝีมือคนไทยเอง การพัฒนานี้ทำให้ความมั่นคงของประเทศเพิ่มขึ้น และยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นต่อความสามารถในการป้องกันประเทศในอนาคต ทั้งนี้ นักวิเคราะห์ต่างประเทศมองว่าความสำเร็จของไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศเล็กในการแข่งขันในระดับโลก แม้ว่าจะมีขนาดพื้นที่และงบประมาณจำกัด แต่การลงทุนในบุคลากรและนวัตกรรมทำให้ประเทศไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูงและมีประสิทธิภาพเทียบเท่าประเทศขนาดใหญ่ นอกจากเทคโนโลยีทางกายภาพแล้วการพัฒนาทางยุทธศาสตร์และการฝึกอบรมกำลังพลก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน กองทัพไทยได้ปรับปรุงหลักสูตรการฝึกอบรมให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆและการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ทำให้กำลังพลมีความสามารถในการใช้อาวุธและระบบต่างๆได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของไทย การทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และเทคนิคใหม่ๆทำให้การพัฒนามีความรวดเร็วและตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพได้ตรงจุด ในอนาคตการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของไทยยังมีแนวโน้มที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างอาวุธและระบบที่มีความล้ำหน้าเพิ่มขึ้น ทั้งในด้านการบินอวกาศปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์รบการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคง แต่ยังเป็นการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของประเทศ สรุปได้ว่าการเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงศักยภาพของประเทศและความสามารถของคนไทยในการสร้างนวัตกรรมที่ล้ำสมัย การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นคงและความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจให้กับประชาชนไทย และสร้างความสนใจและการจับตามองจากชาติมหาอำนาจและประเทศต่างๆ ทั่วโลก ประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นประเทศเล็กแต่ด้วยความมุ่งมั่นการวางแผนอย่างเป็นระบบและการลงทุนในบุคลากรและนวัตกรรม ก็สามารถสร้างเทคโนโลยีทางทหารที่มีคุณภาพสูงและสามารถแข่งขันในระดับโลกได้ เรื่องราวนี้จะถูกจดจำในฐานะหนึ่งในความสำเร็จครั้งใหญ่ของไทยที่แสดงให้เห็นว่าฝีมือและความสามารถของคนไทยไม่แพ้ใครในโลก ผู้ชมทุกท่าน ข่าวด่วนร้อนแรงและสดใหม่ที่สุดของวันนี้มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว เวลาไม่รอช้าไปติดตามวิดีโอกันเลยครับ